ความดันขึ้นง่าย ลองของในครัวสิ ช่วยได้จริง ตื่นมาแล้วรู้สึกหัวตึบ หนักๆ มึนๆ ใช่ไหมคะ ระวังความดันกำลังพุ่ง แต่เดี๋ยวก่อน ของในครัวช่วยให้กลับมาสบายตัวได้นะ ลองดูเลย 1. กระเทียมสด กินดิบหรือใส่อาหารก็ได้ค่ะ ช่วยให้ร่างกายผ่อนคลาย หัวใจเต้นสม่ำเสมอ ลองเคี้ยววันละกลีบตอนเช้า หรือสับใส่กับข้าวง่ายๆ ก็ได้ค่ะ 2. น้ำมะนาว มีวิตามินซีสูง และช่วยขยายหลอดเลือด วิธีกินก็ผสมน้ำอุ่น ดื่มตอนเช้า หรือตอนก่อนนอนก็ได้ค่ะ 3. กล้วยน้ำว้าสุก อุดมด้วยโพแทสเซียม ช่วยลดโซเดียม ซึ่งเป็นต้นเหตุความดันสูง 4. ขิงสด ต้มดื่มอุ่นๆ ช่วยให้เลือดไหลเวียนดี ลดอาการแน่นหน้าอก 5. น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น จะเป็นแบบแคปซูลหรือแบบน้ำก็ได้ ทานวันละ 1-2 ช้อนโต๊ะ ช่วยเสริมไขมันดีในร่างกาย ดูแลทั้งความดันและไขมันในตัวเดียวกัน ไม่ต้องรอให้ป่วยก่อนค่อยดูแลนะคะ ของที่มีอยู่แล้วในครัวบ้านเราเนี่ย ช่วยได้เยอะเลย ลองหยิบมาใช้ให้ถูกวิธี ร่างกายจะค่อยๆ เปลี่ยนแน่นอนค่ะ